หน้าอกใหญ่กว่าตัวหรือใหญ่กว่าวัยเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
อืม
หน้าอกใหญ่กว่าตัว ดีแล้วนะลูกที่หน้าอกใหญ่กว่าตัวเพราะส่วนใหญ่เขามีปัญหาว่าหน้าอกไม่ใหญ่
ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องจอแบนกันเออ
เออส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่อง จอแบนหน้าอกใหญ่กว่าวัยต้องถามว่าจริงแล้ว
เออ
การเจริญเติบโตของหน้าอกอะค่ะจริงๆมันจะมีเป็นระยะเขาเรียกว่า Tanner stage คือมันจะเป็นเอ่อหลักการในการที่ดู ฮอร์โมนเพศอะมันทำงานถึง แค่ไหนแล้วก็พี่ไม่แน่ใจว่าคนที่ถามอะอายุเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าสมมติว่าแบบหน้าอกใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
โอเคอันนี้อาจจะเป็นต้องปรึกษาคุณหมอ ว่าทำไมมันถึงเข้าสู่วัย ที่มีความเอ่อเจริญเติบโตทางเพศไวกว่าเพื่อนเพราะบางทีการเข้าสู่การเจริญเติบโตทางเพศอะไวเกินไปหรือฮอร์โมนเพศทำงานไวเกินเตี้ยได้นึกออกไหมคะ
อืม
ในในอนาคตมันก็จะมีผลต่อต่อระบบอย่างอื่นของร่างกายแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงวัยปกติอะเช่นแบบสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหน้าอกใหญ่มากไม่ได้มีปัญหานะเพราะว่าตามที่เราดูจริงๆโดยธรรมชาติบางคนก็แบบคัพ
ค่ะ
double D แบบ
อ่า
ใหญ่เป็นลูกแตงโมเลยอ่ะก็มีก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมด้วยก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะคะแค่มันสมมาตรเท่ากันสองข้างไม่ได้มีเจ็บปวดอะไรตรงไหนแล้วก็อายุก็คือแบบ เป็นวัยที่เขาเรียกว่ามีรอบเดือนอะไรไปเรียบร้อยแล้วมันก็ปกติจะชื่นชมกับรูปร่างของตัวเองที่แบบ
ค่ะ
ได้มาแล้วแบบโชคดีกว่าชาวบ้านค่ะ
เออคุณพ่อคุณแม่ให้มาดีเนาะหลายๆคนเขาก็จอแบนกันเขาอยากจอนูนจอเว้าอะไรบ้างอันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะ อืม ใช่
รักคืออะไร